เรื่องเล่าคืนวันเสาร์ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณชัด เกิดขึ้นที่ที่พักแห่งหนึ่งแถวประชาสงเคราะห์เมื่อประมาณแปดปีที่ผ่านมา เรื่องมีอยู่ว่า คุณชัดต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพระยะหนึ่ง เขาจึงตัดสินใจเช่าห้องพักอยู่ โดยห้องข้างๆ ก็จะเป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งอาศัยอยู่ แล้วหอพักแห่งนี้จะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ตรงที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ และป้าคนนี้ก็เลี้ยงแมวเอาไว้ตัวหนึ่ง เวลาผ่านไปเดือนแรก ทุกอย่างเป็นปกติสุข ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนช่วงเดือนที่สอง คุณชัดงานยุ่ง ต้องอยู่ออฟฟิศจนดึกดื่น พอกลับมาถึงหอ ก็จะเจอป้าคนนี้ ให้อาหารแมวบ้าง วิ่งไล่จับแมวบ้าง เวลาเดินผ่านป้า ป้าก็จะทักว่า เป็นไงบ้างลูก เหนื่อยไหมวันนี้ แกจะทักทายแบบนี้อยู่ตลอด และพอคุณชัดเข้าห้องไปอาบน้ำ ก็จะได้ยินเสียงป้าแกอาบน้ำพร้อมๆกัน บางทีก็ได้กลิ่นสบู่โชยมาจากห้องแก พออาบน้ำเสร็จ คุณชัดก็ออกไปสูบบุหรี่ตรงระเบียงหลังห้อง ก็เจอป้าแกมายืนอยู่ ก็มีทักทายกันบ้าง ทำอยู่อย่างนี้จนกลายเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้ว จนวันหนึ่ง คุณชัดหยุดงานอยู่ที่ห้อง แล้วออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียง ก็เห็นว่าหอฝั่งตรงข้าม เอายันมาติดไว้ที่กระจกหลังห้องของเขา โดยหันแผ่นหน้ายันมาทางห้องของคุณชัด เนื่องจากว่าช่วงที่ทำงานเยอะ คุณชัดนั้นไม่ค่อยได้ออกมาดูดบุหรี่ในเวลากลางวันแบบนี้ เขาเลยไม่เคยสังเกตเห็นสิ่งนี้มาก่อน คุณชัดก็ได้แต่สงสัย แต่ก็คิดว่าห้องนั้นคงจะมีคนตาย เขาเลยเอายันมาติดไว้ละมั้ง แต่ก็ไม่ได้ติดใจหรือสงสัยอะไรไปมากกว่านั้น เวลาผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่ง คุณชัดก็ยังคงเจอป้าแกอยู่ ไล่จับแมว ให้อาหารแมว ยังทำเรื่องซ้ำๆเดิมๆอย่างที่แกเคยทำ จนวันหนึ่ง ป้าก็มาถามคุณชัดว่า พ่อหนุ่ม เห็นแมวป้าหรือเปล่าลูก ไม่เห็นครับป้า มันแอบไปวิ่งเล่นข้างนอกหรือเปล่าครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ป้าแกว่าก่อนจะเดินกลับเข้าห้องไป พอมาอีกวันหนึ่ง คุณชัดกลับมาถึงหอเป็นเวลาประมาณตีหนึ่ง ก็เจอแมวของป้า อยู่ชานพักบันได คุณชัดก็เลยไปอุ้มแมว กะว่าจะเอาไปให้ป้า แมวตัวนั้นก็เชื่อง ยอมให้คุณชัดจับแต่โดยดี แต่พอเดินมาถึงหน้าประตู จู่ๆแมวตัวนั้นมันก็ดิ้นเหมือนพยายามจะหนี ขู่ฟ่อฟ่อ แล้วมันก็ข่วนคุณชัด สุดท้ายแล้วก็ดิ้นหลุดมือไป พอแมวหนีไป ป้าก็เปิดประตูออกมาดู คุณชัดเลยเล่าให้ฟังว่าจะจับแมวมาให้ แต่มันหนีไปแล้ว ป้าก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แล้วแกก็ปิดประตูกลับเข้าห้องไป สุดสัปดาห์นั้น คุณชัดก็ได้หยุดอีกครั้ง ก็ไปซื้อกับข้าวกับปลามาทำกิน พอกลับมาก็เจอพี่ที่ขายของอยู่แถวนั้น แกกำลังจะขนของย้ายออก คุณชัดเลยเข้าไปทักว่า อ้าว จะย้ายออกเหรอพี่ โห เสียดาย เราอุตส่าห์รู้จักกัน อุตส่าห์สนิทกันแล้วนะเนี่ย ไอ้ชัด แกจะอยู่ได้ยังไงวะ นี่แกไม่รู้อะไรเลยเหรอ ป้าข้างห้องแก เขาตายแล้วนะเว้ย ป้าเหรอพี่ คืนก่อนผมยังเห็นแกดีๆอยู่เลย เฮ้ย ป้าแกตายไปเดือนกว่าแล้วนะ แล้วตอนที่แกตายนะ ศพแกอยู่ในห้องตั้งอาทิตย์หนึ่ง กลิ่นนี่เหม็นตลบอบอวนไปทั้งหอเลย ห้องติดกันขนาดนี้ แกไม่ได้กลิ่นเลยเหรอวะ คุณชัดถึงกับอึ้ง แปลกใจมาก เพราะเขาไม่เคยได้กลิ่นอะไรเลย แล้วจังหวะนั้น ลุงยามก็เดินเข้ามาพอดี พี่คนนั้นเลยบอกว่า ถ้าแกไม่เชื่อพี่ ลองถามลุงยามดูสิ คุณชัดลองถามลุงยามเพื่อความแน่ใจ และสิ่งที่ลุงยามตอบกลับมาก็คือ ลุงก็สงสัยเหมือนกัน ว่าทำไมพ่อหนุ่มถึงทนอยู่ได้ คุณชัดก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ ตอนนั้นเขาคิดว่าสองคนนี้รวมหัวกันอำเล่นหรือเปล่า แต่พอคุยไปคุยมา ลุงยามเลยเปิดมือถือให้ดูรูปป้าคนนั้น ซึ่งในรูปที่เห็นก็คือป้าแกจริงๆ แต่เป็นศพที่อยู่ในสภาพขึ้นอืดแล้ว คนที่งัดประตูเข้ามาเจอศพก็คือลุงนี่แหละ ลุงยามว่า วินาทีนั้นคุณชัดถึงกับช็อก ขนลุกไปทั้งตัว สิ่งที่แกคิดคือ ยันที่หอตรงข้าม เขาติดเอาไว้เพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า พอดีกับเจ้าของห้องที่ติดยันเดินมาพอดี เขาจะขึ้นไปหาเพื่อน ลุงยามเลยเรียกไว้ แล้วลากเข้าสู่วงสนทนา เจ้าของห้องเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ป้าแกตายใหม่ๆ พี่เขาเห็นป้าเดินไปเดินมาอยู่ในห้อง แล้วทุกครั้งที่คุณชัดเปิดไฟ ห้องป้าก็จะเปิดไฟเหมือนกัน แล้วก็จะได้ยินเสียงป้าปิดประตูเข้าห้องน้ำ แล้วพอคุณชัดออกมาสูบบุหรี่ ก็เห็นเหมือนคุณชัดพูดกับใครอยู่ ด้วยความกลัว เขาเลยเอาผ้ายันมาปิดไว้ คืนนั้น คุณชัดอยู่ด้วยความหวาดผวา ภาวนาในใจ ขออย่าให้ป้ามาหลอกหลอนอีกเลย เพราะคุณชัดยังไม่อยากย้าย แต่จนแล้วจนรอด คุณชัดก็ทนไม่ไหว ย้ายออกในที่สุด พอหลังจากนั้น ผ่านมาแค่คืนเดียว ป้าก็มาเคาะประตูห้อง หนุ่ม เห็นแมวป้าไหมลูก